Tribit Storm Box 4นะครับผมเป็นลำโพงขนาดพกพา 25 วัตต์ผมกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะครับบอกเลยว่าเป็นลำโพงขนาดพกพาน้ำหนัก 660 กรัมครับ
Feel low, you can still go. Even go, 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 yo, go.
ตนใสยันแต่น้องคนนี้บ่เห็นใจหรือตีว่าอยากจนคนบ่มี
เป็นลำโพงที่เป็น power bank ในตัว แล้วก็ใช้งานยาว 30 ชั่วโมง บอกเลยว่าเป็นลำโพงขนาดพกพาครับ ทนทานและแข็งแรงจริงครับ ฝนตกกันน้ำไปแคมปิ้ง ออกนอกสถานที่บอกเลยว่าลำโพงตัวนี้คือเสียงเบสเสียงกลางมี EQ ในการปรับด้วยกัน 3 โหมด แล้วก็ปรับผ่านแอปพลิเคชันของ Thai Beat App นะครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ครบจบแน่นอนครับ เชิญรับชมรีวิวเต็มไปเลยครับ สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับลำโพงราคาสุดคุ้ม สเปคจัดเต็มครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ครับผมในการใช้งานพี่จึงเลือกใช้ผมตัว Tribit Storm Box 4นะครับผมเป็นลำโพงขนาดพกพาในการใช้งานบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ ในการขับเสียงออกมาครับคือ 25 วัตต์ บอกเลยว่าในการใช้งานคือเป็นลำโพงพกพาที่ใช้งานได้อย่างยาวๆครับ แบต 30 ชั่วโมงผมต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถือเป็นลำโพงที่คุณสมบัติคือเหลือล้นจริงครับในการใช้งานครับ กันน้ำกันฝุ่นคือ IP67 ครับ สามารถเอาไปแคมปิ้ง เอาไปพกพาผมในงาน outdoor ต่างบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นลำโพงที่ตัวจบตัวครบแน่นอนในการใช้งานครับ สามารถ pan หรือว่าสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงของรุ่นนี้อีกได้อีกผมในการเชื่อมต่อแบบสตูดิโอครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่คำว่าเกินคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ วันนี้พี่จะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวผมกับลำโพงตัวนี้ผมในการสั่งซื้อผมเดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อผมใต้วิดีโอตัวนี้นะผมในการสั่งซื้อนะผมเป็นลำโพงบอกเลยว่าคุณสมบัติในการใช้งานคือมันสุดยอดจริงครับ มันมีเทคโนโลยีผม X Bass นะผมตัว Turn DSP ผมบอกตัวนี้มาให้เราใช้งานในการใช้งานบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ work มากในการใช้งานครับ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ Tribit แน่นอนครับ ช่วยเพิ่มให้เสียงเบสของเราครับผมในการกดปุ่ม EQ ผมจะมีหมวดฟังก์ชัน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่านแอป Thai Beat App นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นอะไรที่ work มากในการใช้งานครับ มีปุ่ม EQ ครับ ปรับผ่านแอปก็ได้หรือว่าปรับตัวที่บนตัวลำโพงก็ได้ถือว่าเป็นตัวลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับเดี๋ยวพี่จะขอแกะกล่องนะครับผมกับตัวนี้ว่าเป็นไงบ้างผมบลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะครับนี่ครับเชื่อมต่อผ่านแอป Thai Beat นะครับผมตัวนี้เป็นแอปนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือมันสุดยอดมากครับ ขอแกะกล่องเลยครับ ราคาที่พี่ซื้อมาแหละที่พี่บอก 1,990 บาทครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงขนาดพกพา เป็น power bank เนี่ยนะ คือมันครบมากครับ เป็นพอร์ต Type C นะครับผมตัวลำโพงครับ น้ำหนักตัวลำโพงครับอยู่ที่ 660 กรัมครับ ก็ถือว่าพกพาง่ายผมในการใช้งานครับ นี่ตัวลำโพงก็จะห่อมาให้เรา โห งานวัสดุคือดีมากครับ คือเกรดงานอ่ะของตัว Tribit อ่ะลำโพง Tribit บอกเลยว่าคุณภาพคือเหลือล้นครับ นี่ครับ แล้วก็คู่มือให้เราอ่าน แล้วก็มีพอร์ตนะผม ตัวสายชาร์จที่เป็น Type C to Type C ครับ ซึ่งเป็น พอร์ตที่เป็นล่าสุดในปี 2023 ครับ แล้วก็ในปี 2024 ก็ใช้พอร์ตตัวนี้แหละ เทคโนโลยีตัวนี้เนาะในการใช้งานนี่ครับกล่องก็ถือว่าสวยงามมากครับผมสำหรับตัวนี้เนาะในการใช้งานครับ นี่ครับพี่ให้ดูผมว่าการออกแบบเป็นไงบ้างครับผมในตัวเครื่องของเจ้า Tribit Storm Box 4 นะครับนี่ครับพี่ชอบมากปุ่มครับ ปุ่มมันกดง่ายมาก แล้วก็ฟังก์ชันปุ่มมีให้เราครบเลยในการใช้งานครับ ปุ่มตัวนี้ผมปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มเปิดนะครับผมในการใช้งาน Stop and Play นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับ EQ ครับ EQ สามารถปรับได้ 3 หมวดครับ คือ Classic หมวดแล้วก็ X Bass นะครับ แล้วก็ตัว Audio Boost นะครับ ซึ่งเป็นการปรับที่ครบจริงครับ ในการใช้งานแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ บริเวณนี้ วัสดุก็เป็นกึ่งครับผมบอกเลยว่ามันจับง่ายมากรู้สึกถึงความพรีเมียมนะครับผมวัสดุมากในการใช้งานครับสำหรับการชาร์จครับก็ชาร์จผ่านพอร์ต Type C นะครับผมหรือว่าเราสามารถเป็น power bank ได้นะผมตัวนี้ power bank ได้นะตัวแบตเตอรี่ลำโพงอ่ะต่ำกว่า 50 มันจะตัดในการกระจายไฟครับแต่ถ้าแบตเราเต็มเราสามารถปล่อยเป็น power bank ให้กับโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์ device ต่างๆได้นะครับซึ่งมันเป็นลำโพงที่ตอบโจทย์มากในการใช้งานครับ เวลาในการชาร์จครับเราชาร์จแค่ 4 ชั่วโมงครับแต่เราใช้ได้อย่างยาวนานถึง 30 ชั่วโมงครับถ้าเราเปิดระดับ 50% นะใช้ยาวเลย 30 ชั่วโมงครับในการใช้งานครับสำหรับผมพอร์ต Input ซึ่งเป็นพอร์ต Type C ครับอยู่ที่ 5 แอมป์ 2 โวลต์นะครับก็คือประมาณ 10 วัตต์นะครับผมในการใช้งานก็ถือว่าเหลือๆครับผมกับพอร์ต Type C ตัวนี้ครับนี่พี่ชอบอะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แล้วมันก็มี party mode ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่ครับเวลาตั้งหรือจะนอนหรือจะตั้งอะไรมันก็สามารถใช้งานง่ายดีครับนี่พี่ชอบอ่ะแล้วก็มีสายผมเอาไว้แล้วหิ้วด้วยนะคือมัน work นะครับผมสำหรับครั้งแรกที่พี่สัมผัสกับตัวเจ้า Tribit Storm Box 4 ตัวนี้ครับบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ใช้งานได้อย่างหลากหลายครับพี่ชอบแบบที่มันเชื่อมต่อผ่านลำโพง 2 ตัวครับผ่านตัว Party Mode ครับเดี๋ยวพี่ขอเปิดเครื่องเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับเปิดแล้วนะครับผม โอ้เสียงเปิดลำโพง work มากอะเสียงดีจังครับเห็นไหมครับผมว่ามันมีชื่ออุปกรณ์นะครับผมมาให้เราแล้วเราก็กดคำว่า Tribit Storm Box เลยครับ นี่ปึ๊บ จับคู่ครับ คือเชื่อมต่อเร็วมากครับในการใช้งานบอกเลยว่าไม่ถึง 1 วิในการเชื่อมต่อถือว่ารวดเร็วทันใจครับ แล้วมันก็จะขึ้นนะผมถ้าเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ๆครับในโทรศัพท์ใหม่ๆ มันจะขึ้นบอกว่าแบตเหลือเท่าไหร่ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ work มากในการใช้งานครับ
You can still
เสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงเบสคือมันดีมากครับ
go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลาง คือมันพอดีมากครับ เป็นลำโพงที่เสียงปีให้ 10 เต็ม 10 เลย เสียงดีจริง ไม่อวยครับ คือมันเสียงดีจริงครับ แล้วก็ปุ่มของผมในการเปิดฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็มันควบคุมผมโทรศัพท์ของเราด้วย ลดเสียงเพิ่มเสียงหรือว่า stop และ play ครับ กดได้เลย
I'm buried in my grave.
ดู
To the system, I don't wanna be a slave.
โอ้เสียงดีมาก
I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want.
ห้องที่พีบันทึกคือห้องแบบ outdoor นะครับ คือเสียงมันไม่ใช่ห้องเก็บเสียงครับผม มันเป็นห้องที่เปิดนะครับ ดังนั้นเสียงคือจัดการดีมากครับผมในการใช้งานบอกเลยว่ามัน work จริงในการใช้งานครับโหเสียงดีมากมาดูครับผมว่าเสียงเป็นไงบ้างต่อ
Anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Step one, wake up early, gonna
ถ้า เราครับผมฟังก์ชันในการใช้งานครับ ถ้าเรากดปุ่ม play นะครับ หรือว่ากดปุ่ม stop 2 ครั้งครับ มันจะเป็นการเลื่อนเพลงถัดไปนะครับผมแต่ถ้าเรากด 3 ครั้งคือเลื่อนเพลงก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้พีกด 2 ครั้งเมื่อกี้มันก็เลยเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ดีมาก ดูลำโพงให้ฟังเพลงนะครับผมว่ามันเป็นไงบ้างกับลำโพงตัวนี้ขับออกมา
Think real hard about what you wanna be. Step four, everybody
โอ้เสียงดีมาก
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
เป็นลำโพงราคา 2,990 บาทที่คุณภาพคือโคตรดีครับ เสียงเบส เสียงกลาง เสียงทุ้ม เสียงแหลมออกมาได้อย่าง
What you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
อายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็น ใจ อายนี้จากบ้านนามาหาน้องฟังประคองความหักให้สนใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าอยากจนคนบ่มี อายจะหาเงินทองมาขอแต่ง ดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวาห์ หากันได้แหละนะ เชอะเชอะเชอะ เอาฟอนงามๆสาวเลยฮะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could
คือเสียงมันมีเสียงเบสเสียงกลาง ทุกเสียงแยกความถี่ออกมาได้อย่างดีมากขนาดเปิดที่กลางแจ้งอ่ะมันยังดีขนาดนี้ครับ ถ้าเราว่าผมเอาไปใช้งานแบบคนเยอะๆอ่ะมันก็สบายๆมากครับ
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
เป็นลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมในการใช้งานกับลำโพงตัวนี้บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่พีใช้งานมาแล้ว รู้สึกว่ามันเป็นลำโพงที่ตัวจบตัวครบครับในการใช้งานครับนี่แหละพีจึงเลือกใช้ผมในการพกพา มันพกพาง่ายจริงครับเห็นไหมอันนี้พีเปิดเพลงครับผมมันก็เปิดเพลงหมอลำเปิดเพลงลูกทุ่งเปิดเพลงสตริงครับมันก็ครบก็จบแน่นอนกับลำโพงผมตัวนี้Tribit ผม Storm Box 4ครับเป็นลำโพงที่ในการเชื่อมต่อบลูทูธก็เร็ว แล้วก็แบตตัวนี้ก็อึดจริงครับ 30 ชั่วโมงครับนี่ผมเป็นลำโพงที่พีใช้มาคือประทับใจจริงครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบการรีวิวกับลำโพงตัว Tribit Storm Box 4เป็นที่ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสามารถสั่งซื้อผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเป็นของแท้ประกันศูนย์ไทยแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ